สวัสดีครับผม นะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆที่สนใจนะครับผมก็ หายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเนื่องจากมีธุระเนาะก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ KruPalm นะครับผมก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้จะมาสอนนะครับครั้งที่แล้วสอนการควบคุมคอมพิวเตอร์นะครับจากระยะไกลด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวนี้สอนควบคุมมือถือ ระยะไกลด้วยคอมพิวเตอร์มั่งนะครับสลับกันเนาะก็นะครับวันนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับจริงๆมี สองโปรแกรม2แอปพลิเคชันที่ผมใช้ในการ ทำเนาะแต่วันนี้จะแนะนำ1แอปก่อนก็คือแอปที่มันมีชื่อว่า Anydesk นะครับผมAnydesk นะครับสามารถดาวน์โหลดแบบง่ายๆเลยไฟล์ขนาด 3.8 เมกเองแป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ ข้างใต้ล่างนี้ละกันนะครับผมก็ <coughs> นะครับอันดับแรกนะครับเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับมันก็จะมีระบบปฏิบัติการให้เราเลือกหลายระบบนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS Android Mac OS นะครับ Chrome OS แล้วก็ Windows นะครับของผมจะโหลดเป็นแบบ Windows นะครับก็คลิกมาที่ Windows แล้วก็กด Download Now นะครับแล้วก็ผมโหลดเป็นเวอร์ชัน6 ไปเลยนะครับ กดเก็บไว้นะครับตอนนี้ก็คือแอปพลิเคชันก็จะทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับอันนี้นะครับกด Open ขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้นะครับ อัน <coughs> เดียวกันนั่นแหละครับผมโหลดมา2ครั้งนะครับก็ นะครับวิธีการติดตั้งก่อนเลยนะครับก็ให้ติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเราโดยการกด run มันขึ้นมานะครับ แค่นี้เอง <laughs> แค่นี้เองวิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือเรามาดูกันก่อนนะครับเมื่อเปิดออกมามันเป็นแบบไหนนะครับก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่า มันจะเป็นรหัสสำหรับการรีโมทนะครับผมในการรีโมทก็คือจากระยะไกลนะครับก็คือมันจะต้องใช้รหัสเดียวกันมันถึงเหมือนถึงจะเข้าเขาเรียกว่าเชื่อมต่อกันได้นะครับ เหมือน ไอตัวGoogle Chrome นะครับผมรีโมทที่ว่าผมแนะนำไปครั้งที่แล้วนะก็คืออันนั้นจะใช้อีเมลในการเชื่อมต่อกันแต่อันนี้ก็คือจะใช้นะครับผมเขาเรียกว่า ใช้รหัสนะครับในการรีโมทก็คือการควบคุมระยะไกลนะครับในการเชื่อมต่อกันเนาะ โอเคนะครับตอนนี้อันนี้คือรีโมทของผมนะครับคราวนี้ถ้าเกิดผมจะควบคุม นะครับผมก็ต้องมาเขาเรียกว่าก็ต้องมาใส่รีโมทนะครับรีโมทตรงนี้นะครับก็คือรีโมทเครื่องที่เราจะควบคุมนั่นก็คือ รีโมทโทรศัพท์มือถือของเรานะครับคราวนี้เราไปดูกันว่าโทรศัพท์เราจะต้องติดตั้งยังไงนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ โอเคครับคราวนี้นะครับเราก็จะต้องมาเข้ามาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือเราเนาะแล้วเราก็ไปที่Play Store นะครับผมไปดาวน์โหลดนะครับผมแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Anydesk เข้ามานะครับ Anydesk Remote นะครับก็ไปกดดาวน์โหลดเข้ามานะครับซึ่งผมก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้รูปร่างลักษณะนะครับฟับ นะครับผมคราวนี้นะครับก็วิธีการเข้าก็คือให้เข้าจาก Anydesk ตัวนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นะครับผมเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราขึ้นมานะครับผมมาคราวนี้ นะครับผมจะสอนอันดับแรกก็คือนะครับตอนนี้เราในโทรศัพท์เราเนาะเราก็จะได้ PIN เขาเรียกว่าเป็นตัวรีโมทนะครับรหัสรีโมทเข้ามาละรหัสประจำเครื่องนะครับผมก็จะใส่รหัสตัวนี้เข้าไป377 845 211นะครับผมเสร็จแล้วเราก็กด connect นะครับ พอกด connect นะครับ ถ้าเกิดเป็นครั้งแรกนะครับมันก็จะมีตัวเขาเรียกว่าการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นข้อความขึ้นมานะครับให้เราทำการกดติ๊กถูกแล้วก็กด ยอมรับนั่นแหละครับผมแต่คราวนี้เมื่อกี้นะครับของผมเคยกดยอมรับไปแล้วนะครับผมก็เลยขึ้นตรงนี้เลยว่าต้องว่า คนเนี่ยครับผมรหัสตัวนี้นะครับ36630เนี่ยต้องการจะเข้ามาเชื่อมต่อมารีโมทกับหน้าจอคอม โทรศัพท์ของเรานะครับผมยอมรับไหมก็กดยอมรับไปนะครับผมคราวนี้อันนี้ก็บอกว่าจะขอบันทึกหน้าจอนะครับผม เราก็กดเริ่มเลยนะครับ คราวนี้เห็นไหมครับว่าหน้าจอของโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยนะครับเห็นไหมมันขึ้นมานะครับผมหน้าจอเนี่ยเห็นไหมครับหน้าจอโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับมันขึ้นมาบน เขาเรียกว่า บนจอคอมพิวเตอร์ละนะครับเนี่ยครับสามนะครับ จะเป็นเห็นไหมครับ เนาะ เดี๋ยวขอ กลับก่อนนะครับจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นประมาณนี้เนาะเห็นพอใช้เมาส์เลื่อนนะครับก็จะในหน้าจอก็จะมีเมาส์เลื่อนนะครับแต่คราวเนี้ยไอโปรแกรมเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่สามารถที่จะคลิกหรือควบคุมได้มันสามารถดูหน้าจอได้อย่างเดียวนะครับมันเอาไว้สำหรับเวลาเราสอนหนังสือเนี่ยเวลาเราใช้ AR ถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราสามารถ แชร์หน้าจอขึ้นมาได้นะครับผมเช่นสมมติว่าเนี่ยแบบนี้ครับ แบบสมมติว่าผมถ่ายรูปอะไรประมาณเนี้ยนะครับ สมมติว่าผมถ่ายรูปเนาะประมาณนี้ฟึ๊บเห็นไหมครับหน้าจอก็จะเห็นขึ้นมานะครับผมก็แต่คราวนี้ความหน่วงมันก็จะ อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับผมความหน่วงของหน้าจอในการเลื่อนไปเลื่อนมานะครับผม ก็นะครับมันก็อยู่ที่ความหน่วงของอินเทอร์เน็ตเนาะมันก็จะไว้ใช้เนี่ยแหละครับเหมือนแบบประมาณอธิบายหน้าจอหรือบางครั้งเวลาครูสอน AR เงี้ยครับผม ก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับในการแชร์หน้าจอจากตัวโน้ตบุ๊กไปที่นักเรียนได้นะครับผมโอเคเนาะคราวนี้ผมจะ สลับมั่งนะครับถ้าเกิดผมจะ ใช้โทรศัพท์ควบคุมคอมพิวเตอร์นะครับครั้งที่แล้วสอน Chrome รีโมทไปแล้วครั้งนี้จะสอนนี่แหละครับ Anydeskremote นะครับก็เดี๋ยวอันดับแรกก็คือให้นะครับผมทำการเข้าไปตัว Anydesk นะครับกดกากบาทออกไปเพื่อทำการออกนะครับหน้าจอเราก็จะบอกว่าตอนนี้ ทางมือถือได้สั่งให้ออกแล้วแต่ก็จะมีเนี่ยครับเป็นรหัสตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือเหมือนเป็น PIN นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นผมจะบอกว่ามือถือนะครับผม phone ก็ได้ครับ phone เงี้ยนะครับครั้งต่อไปเราก็สามารถ double click ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วคราวนี้โทรศัพท์ก็จะทำการ ก็คือให้เรากด apply ได้เลยนะครับผมไม่ใช่ apply กดตกลงได้เลยนะครับผมโอเค คราวนี้นะครับ กลับกันบ้างถ้าเราจะใช้โทรศัพท์ควบคุมคอมพิวเตอร์ของเราทำยังไงนะครับ เราก็เห็นไหมครับ ในคอมเราก็จะมีรหัสรีโมทตรงนี้นะครับผมในคอมเราก็จะมีรหัสรีโมทตรงนี้นะครับ เราก็ทำการใส่รหัสรีโมทเข้าไปนะครับผมใน มือถือของเรานะครับ ผมใช้ใส่ไปเลยแล้วกัน 630 นะครับ 785 959 นะครับ เสร็จแล้วกด นี่เลยฟึบนะครับ กดเข้ามา ในมือถือในโน้ตบุ๊กของเราก็จะขึ้นมาว่าโทรศัพท์เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง อนุญาตให้คลิกได้ไหมนะครับผม อนุญาตให้อัดวิดีโอได้ไหมอนุญาตให้มีเสียงไหมนะครับ อนุญาตให้ทำอะไรบ้างแต่ผมขอติ๊กอนุญาตทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็กดนี่เลยครับนี่นะครับ กดตกลงนะครับ ผม ปึ๊บเห็นไหมครับ ตอนนี้หน้าจอของเราก็หน้าจอของคอมพิวเตอร์ของเราก็จะมาขึ้นใน ตัวเขาเรียกว่าในโทรศัพท์ละนะครับ ก็ใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ผม ใช้ <coughs> สามารถย่อได้เห็นไหมครับ ย่อขยายสามารถพิมพ์ได้โดยการ นะครับ คลิกไปที่ตรงนี้นะครับ คลิกแช่นะ แล้วก็เห็นไหมครับ เอาเมาส์เลื่อนไปอยากทำอะไรนะครับ อยากจะคลิก อยากจะใช้แป้นพิมพ์นะครับเนี่ยสามารถเรียกขึ้นมาจากเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับอยากจะเข้าไปจอ 1 จอ 2 ผมมี 2 จอนะครับ สมมติมันจะมาที่จอ 2 เห็นไหมครับ ก็จะเป็นจอ 2 นะครับ ถ้ามี 3 จอก็ตอนนี้คือผมเปิดไว้ 2 จอนะครับผม นะครับขอกลับไปที่จอที่ 1ก่อนนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับการควบคุมหน้าจอระยะไกลนะครับผมนะผมขอเปิดขึ้นมาเห็นไหมครับ คราวนี้ <coughs> สมมุติว่าถ้าแบบพอดีละพอละไม่เอาละปิดละนะครับ ปิดแล้วทำยังไงเราก็เปิดหน้าจอตรงนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็ขอโทษครับเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้เลยนะครับ ผมdisconnect นะครับปึ๊บสีแดงเนาะ คลิกไปที่ disconnect นะครับหรือใช้เมาส์คลิกก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มือถือก็จะบอกว่าไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้แล้ว เพราะว่าโดนเอาออกแล้ว แต่ว่าในมือถือของเราก็ยังสามารถที่จะนะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ หรือจะลบ ตัว พินตัวเมื่อสักครู่นี้ออกไปเลยก็ได้นะครับผม เห็นไหมครับ <coughs> นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเทคนิคการควบคุม นะครับผมใช้โทรศัพท์ควบคุมคอมใช้คอมควบคุมโทรศัพท์สามารถใช้ได้นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อตัวนี้นะครับ เป็นคำว่า rename เนาะเป็น คอมพิวเตอร์ นะครับผมโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับก็จะมีชื่อครั้งต่อไปเราก็ไม่ต้องมาใช้ PIN แล้วครับ เราก็ไม่ต้องมาใช้ PIN ตัวนี้แล้วมาถึงแล้วก็คลิกเข้ามาเลยนะครับแน่แค่นี้เองนะครับ ตัวคอมก็จะแจ้งเตือนนะครับว่ามีจะตัวมือถือเราจะเข้าใช้คอมเลยนะครับ อันนี้เขาเอาไว้เขาเรียกว่า เอาไว้สำหรับแบบบางครั้งเนาะเพื่อนที่อยู่เพื่อนพ่อแม่ที่ว่าอยู่ห่างกันนะครับไม่สามารถที่จะทำหรือไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่า ลงโปรแกรมทำเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือหรือเหมือนมันมีปัญหาอย่างเงี้ยครับผมเราก็สามารถใช้วิธีนี้แค่ให้พ่อแม่กดตกลงนะครับเราก็สามารถเข้าไปควบคุมเครื่องของพ่อของแม่ของพี่ของน้องของเพื่อนของลูกศิษย์นะครับผม แล้วก็ตั้งค่าให้มันถูกต้องเนาะแล้วก็กดออกมาก็ได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมอันนี้ก็ เป็นโปรแกรมที่มาแชร์นะครับถ้าเกิดไม่ต้องการนะครับเราก็ทำการนะครับ remove ได้เลยนะครับremove นะครับremove ตัวนี้ไปได้เลยนะครับหรือทำการ remove โปรแกรมทิ้งไปได้เลยนะครับผมสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับ โอเคเนาะ งั้นก็ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ในวันนี้นะครับก็ถ้า เป็นประโยชน์นะครับมากน้อยเพียงใดก็นะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็ ครั้งหน้านะครับอาจจะมีเวลาจะมาสอนวิธีการใช้ TeamView เนาะอันนี้ก็จะใช้คล้ายๆ Anydesk เหมือนกันนะครับที่สอน Anydesk ก่อนเพราะว่า น้อยคนที่จะรู้จักนะครับก็เลยไปสอน Anydesk ก่อนนะครับก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างก็หรือเจอข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับมันอาจจะเป็น เขาเรียกว่ามันอาจจะเก่าแล้วนะครับเพราะว่า Anydesk นี่ก็ออกมาได้ประมาณหลายปีแล้วนะ 2-3 ปีแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่ว่า ตอนนี้มันก็มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมานะครับผม มันก็รู้สึกว่าโปรแกรมจะเสถียรขึ้นนะครับเร็วขึ้นนะครับผมก็เลยเอามาแชร์นะครับเป็นประสบการณ์นะครับเป็นการควบคุมหน้าจอนะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็นะครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับผมที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ